วันนี้เราจะมาสอนร้องเพลง วันนี้เราจะมาสอนร้องเพลงครูตลากันค่ะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้ดูนะคะ ชาตินี้เกิดมาแต่ต้มคำว่าต้มพระเจริญ พ่อแม่บังเอิญช่วยเป็นยานจุลอนหาย เช็ดน้ำตาบอกคัน ปฏิบัติลามว่าทำไม ตั้งแต่ในล้วนจากไป หัวใจมันติดน้ำตา ชาตินี้เกิดมาแต่ต้มคำว่าต้มพระเจริญ พ่อแม่บันเอิญช่วยเป็นย่านจุลอนหาย เช็ดน้ำตาบุคัน ปฏิบัติลามว่าทำไม ตั้งแต่ในล้วนจากไป หัวใจมันติดน้ำตา
เป็นเพลงของใครคะ เพลงของใครคะ
เพลงคนปูตลาค่ะ
ร้องให้แต่งให้ใครคะ
ชาติ เต้นให้ปูตลาค่ะ
ไม่ใช่แต่งให้นายอะไรคะ
เต้นให้ในหลวงค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อุ้ย <laughs> ค่ะ จุ๊บ หนึ่งสวัสดีค่ะ